เป้าหมายที่เราจะพักจุดแรกนะครับ ก็คืออเมซอนที่บริเวณฐานทัพนะครับ เส้นทางก็ถ้าคนที่รู้ตอนนี้ได้บีฟในกลุ่มของนำอยู่แล้ว อยากจะพยายามให้พวกเรานะครับ ปั่นเป็นกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาช่วงทางแยกนะครับ กลุ่มหลังพยายามไม่ทันกลุ่มหน้ากลุ่มหน้าก็จะคอยดู ทีนี้ถ้าใครที่ชอบปั่นเร็วๆนะครับ ก็อยากจะให้ปั่น โดยที่ว่าคุณไปอยู่ข้างหลังแล้วคุณก็แซงข้างหน้า
นี่ครับปั่นสี่สิบกว่า
นะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าอยากจะแบบอยากจะเหนื่อยอยากจะสนุกนะครับ เราเรามีให้ให้เล่นได้หลายอย่างนะครับ แต่ก็สุดท้ายกลุ่มต้องไปด้วยกันนะครับ แล้วก็กลับมาจบที่นี่ เส้นทางปั่นประมาณ หกสิบ โลนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะน่าจะเริ่มต้นปั่นครูพี่ออสมีเพิ่มเติมไหมครับ
ครับสำหรับเพิ่มเติมนะครับ เส้นทางวันนี้นะครับ สะพานที่เป็นสะพานข้ามหรือสะพานที่จะเป็นทางทางลอดนะครับ เราจะไม่ขึ้นนะครับ เส้นทางที่เราจะออกไป เราจะวิ่งในเส้นทางที่เป็นถนนด้านล่างนะครับคู่ขนานตลอดทางนะครับ ช่วงทางแยกนะครับช่วงทางแยกหรือทางที่จะเข้าทางร่วมนะครับ มันจะมีช่วงที่ เป็นห่วงนิดนึงก็คือช่วงที่หน้าทางแยกตรงหน้านอยนะครับ ที่เราจะเข้าไปที่ฐานทัพนะครับ ตรงช่วงนี้ขอให้สังเกตนะครับสังเกตให้ดีนะครับ เราจะวิ่งเข้าไปตรงเขาเรียกว่าแยกปลาหมึกนะครับ
เราผู้จัดนะครับ
ก่อนที่เข้าตัวตัวอำเภอตะลินะครับ
กำลังรีบเส้นทาง ของการ
ตรงช่วงนั้นนะครับ เราจะวิ่งเข้าไปเลนในนะครับเลนในเพื่อที่จะไปแยกตรงแยกไฟแดงนะครับ
ปั่น ในงานบุญวันนี้นะฮะ วันนี้พวกเราจะมาร่วมกิจกรรม
ขออนุญาตเดี๋ยวผมจะไปช่วง
นะ มาจากกรุงเทพเลยนะ
ช่วงนั้นจะส่งสัญญาณและจะไปกันการรถให้
ปีครับปี นะครับ
ชอบมากครับชลบุรี
แต่
สร้างบุญ
ต้องมาบ่อยๆ
ขอให้นักปั่นทุกคนนะครับช่วยระวังตัว
สร้างกุศลนะ เส้นทางสวยงามนะ
หรือมองด้านหลังไว้นิดนึงเพราะจะมีรถที่มันมีความเร็วตามหลังมา
โอ้มี นี่ เพื่อนๆที่
ในส่วนนั้นผมต้องจะไปไปไปกันไว้ให้
มาร่วมกิจกรรม ในงานบุญนู่นนั่งอยู่ตรงนู้นเลยเฮียเฮียอยู่ตรงนู้นเลย
นะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็
นะครับอ่ะอ่ะนี่คือบรรยากาศก่อนปล่อยตัวเนาะ
ถ้าใครหลุดกลุ่ม ใครหลุดกลุ่มจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีรถ
ช่วงเจ็ดโมงกับยี่สิบนาที
service นะครับรถ service